ผู้เป็นเมียคือกัน มาวัดจังซี่ สอนผัวเด้อ คนมาวัด คนฟังเทศน์นี่ กลับไปบ้านสิบ่ผิดกันกับผัว ซั่วปานใดกับผัวเฮาตั๊ว ผู้ลางคนบ่ยอมเด้ หยุด เว้ากันไม่แล้วเป็นหยังอยู่ เอาซะก็แล้วไป แต่ว่าถ้าคนฟังธรรมะแล้วเข้าใจว่าธรรมะคือธรรมชาติ แล้วก็ธรรมะคือการให้อภัย แม่นบ่ล่ะ ถ้าผัวมันบ่ฮู้จักความ เฮาก็สอนมัน คือผู้ลางคนนี่ ถ้าเมียมาวัดจังซี่ ไปแต่วัดบ่เซาเลย สงสัยอะไรเด้ สงสัยอีหยัง มันมักพระหรออีผัก ถ้าเมียบ่ฮู้จักความ โคตรพ่อโคตรแม่กูบ่ได้สอนจังซี่ ว่าแรกก็บ่ได้อีผากมึง ตาเขียวบ่ว่า นี่เมียโง่นี่ แม่นบ่ล่ะ ฟังไว้เด้อ เอ้า นั่งอยู่นี่ ผู้ใดด่าผัวเก่ง ยกมือขึ้น ยกเถอะแม่ คือบ่ปาก <laughs> แต่ถ้าผู้มีบุญมานี่ ฟังเทศน์เข้าใจ ฮู้ว่าผัวเจ้าของขี้ร้าย ว่าแต่ผัวเว้า ไปวัดบ่เซาเลย สงสัยอะไรเด้ อีหยัง มันมักพระหรอบอก แต่ถ้าเมียมีบุญมานี่ เข้าใจแล้ว ลิโตนผัว วางกะตา พ่อบักตึง เป็นหยังจึงเว้าจังซั่น มักพระ หัวก็โปกๆ ซะละ ทรงผมก็บ่มี ผ้าก็ชุดเดียวตลอด นอนนำผัวอยู่คู่มื้อก็ยังบ่ว่าไม่มักพระ อย่าเว้าจักเทื่อเด้อพ่อเด้อ เขาสิว่าเมียบ่สั่งบ่สอน ไผเขาสิไปฮักพระ ฮักผัวผู้เดียว ตัวมันจักปีแล้วฮักกันมานี่ เว้าอย่าเว้าซื่อๆ เด้ บัดผู้ฉลาด ย่างเข้าไปกอดคอ ฮักผู้เดียว ฮักผู้เดียว กัดหูมันอีก ฮักผู้เดียว อ๋อ เจ้ามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มันสิยากจะรับปากผัวง่ายๆ นี่ มีแต่เมียผีบ้าแล้วเอาหน้าไปฮับกับปั่นเขา